ได้ข่าวมีทองหล่นอะไรอยู่เนี่ย
มีอยู่ครับ
มีคนเอาขึ้นยังครับทอง
ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาขึ้นนะ <laughs> มันจะติดจอบแล้วด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
อืม
ครับ
ไปอ่ะ
อืม เหรียญสิบฮะตามโผคอรมอ ปีสามสามครับ นี่ไง แหวนโบราณแหวนโบราณใช่ก็คือมันค่ามันนำไฟฟ้าดี
ครับ
ครับสมมติอะไรที่นำไฟฟ้าดีมันมักจะเป็นของมีค่า
แสดงว่าแถวนี้ก็มี เยอะอยู่
ผิดผิดวัตถุประสงค์นี่ มหาเรียนห้าเรียนสิบเจอแต่สตังค์โลนี่ไม่ได้นะ <laughs> เปิดแปดพันสองฮะสนใจทักแชทได้
นั่นน่ะ
โอ้ เต้าปูน
ว้าว
ดูดู สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะพบกับผมเบลปีนัทอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้นะฮะผมก็พาท่านผู้ชมนะมาล่าสมบัติที่แม่น้ำแห่งหนึ่งนะอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเจ้าถิ่นแหละ พาเราเข้าหมายฮะหนุนดูเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นแวบ
สวัสดีครับ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
เจอกันอีกแล้ว
เปิดด้านหน่อยอาจารย์เปิดด้านหน่อย
ไม่เปิดเขาจำเสียงได้หมดแล้ว
อันนี้อาจารย์ป้าป้าครับณเชียงใหม่วันนี้เราอยู่กับใครอาจารย์
อยู่กับพี่เจ้าถิ่นทั้งคู่ครับพี่ก๊อฟกับพี่กิตนะครับผม
แนะนำหน่อย วันนี้มามาสังเกตการณ์นะมาสังเกตการณ์ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะป้ายยานะเราจะหลอกขายเครื่องให้ได้นะ
คือพี่พี่เขาเป็นตำรวจปลอมตัวมาไง
ถ้าตำรวจเราไปเลย หมายหมายนี้เป็นยังไงครับหมายนี้สัมภาษณ์หน่อยเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ มีทุกปีครับ
คนมาเล่นน้ำใช่ไหมครับมีมีซุ้มขายของ
ใช่ครับ มาประมาณสี่ห้าปีแล้วครับมีซุ้มขายของตั้งแต่บริเวณตรงนี้ไปจนถึงสุดนู่นเลยนะครับ
สี่ห้าปี อืม
ก็จะเป็นเต็นท์แล้วก็เขาก็จะเล่นน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ย
ได้ข่าวมีทองหล่นอะไรอยู่เนี่ย
มีอยู่ครับ
มีคน
น่าจะมีต้องต้องมี
มีคนเอาขึ้นยังครับทอง
ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาขึ้นนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผม กับอาจารย์ป้าป้าจะสมบัติที่ของมีค่าจากหมายนี้หรือเปล่านะเอาเอาเลยเอาเลยไปดูนะไปดูเอาเลยเอาเลยนั่น อาจารย์โยนเครื่องทิ้งลงน้ำไปก่อน
ฮะ
โยนเครื่องไปนู่นก่อน
ไม่มีสายคล้อง
ลงเลยนะ อ๋อหูฟังใช่ไหม
ถ้าถ้าเดินแนวน้ำแนวโบราณสุดความ
แล้วตัวตัวเครื่องที่เขาตัวชี้เป้านะที่ลงในน้ำมันดังอยู่
มาแล้วอะไรเนี่ย โอ้โหเบลเลอร์เลย
ตะกัวตะกัว
ดอกกัวครับ โลหลายร้อยนะครับ
เดี๋ยวมาดูมาดูเหรียญสิบมาดูเหรียญสิบ นี่ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญสิบนะ
ว้าว
ถ้าไม่เหรียญสิบก็ได้เป็นเหรียญสองบาท
แต่มันก็มีหลายแบบนะถ้าคนมาตกปลามันก็นะครับแต่ถ้ามันไม่มี แต่โชคดีของเขา อีกก้อนแล้วมัน
มันเหรอ ใครโทรมา
ตะปูแน่เลย
เดี๋ยวมันมีอีกมันมีอีกเดี๋ยวแป๊บนึง ใครโทรมาเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ทีเด็ดทีเด็ด
ถ้าของมาตกมันจะถ้าอยู่ในน้ำนะครับมันจะอยู่ที่เดียวกันหมดเลยครับ ถ้าของตก
นี่ไง เหรียญสิบฮะตามโผคอรมอ ปีสามสามครับ สิบบาทนะเหรียญสิบบาท ของตกครับของตก โอเคครับเราเริ่มชิ้นแรกฮะวันนี้
นักแน่นอนนะที่เนี่ย
เหรียญบาทใช่ไหมคะโอ้
เหรียญบาท
ยังไม่ได้ซื้อเครื่องเลย
ได้แล้ว
บอกแล้ว
อืมเอาขึ้นมาซะก่อนเถอะ
นี่ไง เรียบร้อย
ซอง
ยาสีฟัน
กลายเป็นสังคมใหม่ไปเลย
เฮ้ยสตังรู
อุ้ย สุดยอด
มาไงเนี่ย
อืมอืม
สตังรูครับสตังรูไม่ใช่แหวนรองน็อตนะ
ของแปลกด้วย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
อืมแต่ว่ามันต้องมีแผ่นมาร์กอยู่
ชมชมชม จานสตังรู
นี่ เบลจูนหน่อยดิ จูนหน่อยจูนหน่อยหลบหน่อย
ไม่เป็นไรผมชอบกวนอาจารย์
ฮะ
ชอบกวนอาจารย์
เดี๋ยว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 
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นี่สตังค์ลุยแล้ว
โอ้
ว้าว
แสดงว่าแถวนี้ก็มี เยอะอยู่
ผิดผิดวัตถุประสงค์นี่ มหาเรียนห้าเรียนสิบเจอแต่สตังค์รูนี่ไม่ได้นะ
อันนี้มีรอยขุดหมดแล้วเนี่ย ครับ มีมีคน
เจอครับ
ผมมาผมมาเที่ยวเดียวครับแล้วผมจะไปเล่นฝั่งนู้นตรงนี้มีแต่เป็นฝรั่งครับ ฝรั่งฝรั่งมาเล่นกันเนาะ แก ที่ผมเอาลงแกมาจากเยอรมนีแล้วแกเป็นเครื่องที่มันเป็นบะหมี่สายอ่ะ แต่ว่าแกซื้อมา มาตัวเองเป็นเครื่องที่แบบต้องมีสายนะ นั่นครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก้ำกึ่ง เป็นไปได้ทั้งของขยะและของมีค่า ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
ผมเจอที่ปูนผมไม่ไหวครับพี่ช้อยเนี่ย โอ้โห
นี่ไง แหวนโบราณแหวนโบราณ หูห่วงกระป๋อง
แหวนโบราณ
หูห่วงกระป๋องกับเหรียญสิบนี่ค่าเท่ากันเลย
น้อย
ผมผม ก็ผมถามผมว่าจะไม่ขายนะ คุณว่าขายกินเรียบ ของมีเยอะเลยของโบราณ อาจารย์ขออนุญาตฟ้องนะอาจารย์
เลย
มีลุ้นว่าจะเป็นพระเครื่อง
Wow!
โมไว้ก่อนสรุปว่าเป็นฝา
หืม
นี่ไง
หอยคอเลยเบล
สาธุครับสาธุเก้าเก้าฮะ
ค่ามันบอกไหมครับ
ใช่ครับใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยค่าเนี้ย เก้าสิบ
สิบเก้าสิบนี่เลยครับ
นี่เป็นไท่ทั้งเหรียญห้าพระเครื่อง แหวนทอง
อ๋อถ้าอ๋อค่ามันเยอะ
แล้วก็อลูมิเนียมหนาอลูมิเนียมหนาเลยนะ
อลูมิเนียมหนา ๆถ้าค่ามันขึ้นแปดสิบเก้าสิบขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ก็คือมันค่ามันนำไฟฟ้าดี
ครับ
ครับส่วนมากอะไรที่นำไฟฟ้าดีมักจะเป็นของมีค่าอย่างเงี้ย
Wow!
เล็กจัดเลย นี่ไง
โอ้โหชัดเจน
เหรียญห้าเหรียญห้า
เออบ่งบอกได้ชัดเจนมาก
เนี่ย เหรียญห้าปัจจุบันนะ สนิมหินติดแล้วหินติดในสนิมแล้ว เนี่ยเปิดแปดพันสองฮะสนใจทักแชทได้ <laughs> เนี่ยเครื่อง
ซื้อได้หนึ่งเครื่อง
เครื่องหกพันเก้าเข้าไปมันจะมันก็อย่างเงี้ยมันแยกได้
อ๋อ
ประหยัดแรง
เจ๋งดีซื้อเลยไหมเนี่ย
ซื้อเลยครับส่งได้เลย
แล้วมันแกะไม่เคยมาเครื่องของแก ครับ มันบอกครับเนาะ เออของแกครับ
อ้าว ขออนุญาตเต้น เต้นฉลองชัย
แล้ว
อลูมิเนียม
ไหลพระไหลพระไหลพระ
นั่น
ไหลพระอีกแล้ว
ผมเอาขึ้นไม่ได้นะผมหน่อยผมใช้มือจอบ
งมกันอ้วกเลยไหลพระแล้วนั่นน่ะ งัดขึ้นมา งัดกันอยู่นานสองคนน่ะดำน้ำลงไปเอาเอาขึ้นมาเป็นการน้ำร้อน
ผมยังไม่รู้
สำคัญเลยคือถุงมือ บางทีล้วงไปเป็นแก้วอย่างนี้อันตราย แม่น้ำเงี้ยยิ่งขุดยิ่งพัง
อืม ลึกด้วย อืมออกมาแล้ว
อันนี้เบลอันนี้อันนี้ที่เป็นแท่งนะแม่
ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยพี่พี่เอาเออตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะอ่า มันเหมือนเป็นหัวแล้วเนี่ย
นั่นน่ะ
เต้าปูน ดูดู ถูกเต้าปูนนะ
ฝามา
เต้าปูนลูกกกระดูก เต้าปูนเต้าปูน ฝาเต้าปูนนะ หวานเจี๊ยบเลย
สวยเลย
มันจะติดจอบเราด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
อืม
ครับ
ไฟอ่ะ
อืม เจี๊ยบโอ้โห กูด อาจารย์
ให้พี่เพิ่นเบิ่งแน่
เต้าปูน เต้าปูน วิเคราะห์วิเคราะห์ ฝาครับฝาสมบูรณ์เลย
อืมสวยเลย
สำลิด
อืม
สำลิดสำลิด
อืมเนื้อสวยเลย
คิดไหมว่าจะมีแบบนี้ในแม่น้ำ
ไม่คิดเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวให้ให้ให้เจ้าถิ่นวิเคราะห์เจ้าถิ่นวิเคราะห์หน่อย
โอ้ยมีของโบราณขนาดโอ้ย
วันนี้ชัดเจนเลยครับ
แต่ค่าขึ้นไม่สูงนะพี่เนาะ
ครับ
แค่
มันมันมันบางไงลองดูลองดู
สวยงามครับสวยงามมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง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 วางลงพื้นวางวางลง เนี่ยค่าไม่สูง
ค่าขึ้นนี้สามสิบยี่สิบสามสิบ
แต่ว่าเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นตรงกราฟของดี
อ๋อ ของดีจริงๆด้วย
ของโบราณเยอะนะ
ของจริงจริง
เดี๋ยวไปเจอแหวนทองขึ้นโชว์ <laughs> ตอนนี้ สมาชิกของเราก็กลับนะครับมีภารกิจนะ เราก็จะลุ้นทองต่อไปนะ <laughs> นี่ป่ะ
ดาบวงพระจันทร์บ่
เหล็กก็เศษเหล็ก ไม่ลึก ไม่ลึกเท่าไหร่
แหวน
แหวนปะเนี่ย อืมเต้าปูนเนี่ยสำริด เศษนะเศษมันใช่ใช่นะ
แม่น
อืม
เคลเลย
เชื่อ
สิเคล
ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะสรุปผลงานก่อนนะครับอาจารย์ป้าป้ายังเดินอยู่นู่นนู่นนะ ก็ได้เหรียญอาจารย์ป้าป้าได้เหรียญด้วยพวกตะกั่วตกปลานะนี่ก็เป็นผลงานของผมอ่านี่ มีฝาเต้าปูนฝาเต้าปูนนะมี เศษเต้าปูนนะเหรียญสิบเหรียญห้าแล้วก็สตังรูสองเหรียญ จริงๆก็จะลงน้ำนะแต่ว่าน้ำค่อนข้างแรงนะฮะยืนไม่อยู่เลยอาจารย์ป้าลงลงไปยืนแล้วนะครับเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมาซ้ำใหม่นี้แต่ว่าถ้ามาก็ต้องเอาตะกั่วถ่วงตัวมาด้วยนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงครับโอเคนะครับถ้าผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์โค้ดไลน์ที่มุมนี้นะครับนี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ